ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรามางัดพื้นสักเก่ากันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะนะคะ นี่นะคะ ยาวหกเมตรทั้งหมดนะคะ หน้าสิบสองหน้าสิบสามนะคะ ลูกค้านะเนี่ยนะคะ อ่า เราทำการเริ่มงัดกันมาตั้งแต่อ่า หัวซอยยันท้ายซอยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นประดู่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นสักทองนะคะ ลูกค้า อันนี้จะอยู่ที่หน้า เอ่อไม่ได้ตลับเมตรขึ้นมาด้วยประเด็น อันนี้ เอ่อ น่าจะอยู่ประมาณสิบสี่นะคะ ลูกค้าแผ่นนี้นะสิบสี่ สิบสามนะคะ อ่าส่วนที่กำลังงัดกันอยู่นั่นคือไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า ประดู่นะคะ ประดู่ สวยๆเลยนะคะ คือความยาวหกเมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่หกเมตรหมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ ความสวยก็ดูกันเลยนะคะ เราเรียกกันว่า อ่า สวยโจ๊ะๆเลยนะคะ ลูกค้า แบบโจ๊ะๆอะนะคะ ลูกค้า <laughs> โจ๊ะๆของนิชาคือสวยมากนะลูกค้านะ โอเค อันนี้จะอยู่ที่ เอ่อ หน้า หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ ลูกค้า ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้จะอยู่ยาวอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าเมตรห้าสิบนะคะ ส่วนล็อกนี้นะคะ จะมีต่อหัวหน่อยนึงนะคะ ลูกค้านะ อ่า หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้านะคะ ล็อกนี้นะคะ หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้านะคะ ไม้หลังนี้ ค่อนข้างสวยนะคะ ลูกค้านะคะ ค่อนข้างสวยแล้วก็ อ่า แทบจะเป็นไม้ร้อยเลยนะคะ ลูกค้านะ หลังนี้นะคะ สวยๆเลย โอ้โห สวยงามจริงนะคะ นี่นะคะ วันนี้เสร็จนะคะ ลูกค้า อ่า วันนี้เสร็จ อ่า ส่วนเสา เสาทั้งหมดจะมีหนึ่ง สอง สาม หก สิบสอง สิบห้าต้นนะคะ ลูกค้า เสาทั้งหมดมีสิบห้าต้นสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับเสาเรานะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่า ยาวอยู่ที่ เอ่อ สามเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้านะ ยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็สามเมตรนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ อ่า ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะคะ เรารับงานรื้อนะคะ รับงานรื้อทั่วประเทศไทยนะคะ อ่า สามารถติดต่อนิชาไปรื้อบ้านก็ได้นะคะรื้อให้นะคะ หรือไม่ก็ขายบ้านเก่าให้นิชาเราก็รับหมดนะคะ ลูกค้า อันไหนที่ได้ตังค์นิชารับหมดนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ อันนี้จะเริ่มงัด พื้นสักกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอยู่ที่ประมาณหน้าเก้านะลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ยาวหกเมตรกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับ อ๋อ แผ่นนี้สวยๆเลยนะคะ ยาว เอ้ยไม่ใช่ ยาวหกเมตร หนาสามเซนกันเลยนะคะ ลูกค้าความหนานะคะ เป็นไงคะ งัดขึ้นมาแล้วสวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ลูกค้า ลายสัก เป็นลายที่ต้องมนเอาง่ายๆนะคะ ลวดลายสวยจริงๆนะคะ หน้าเก้าของเรานะคะ ก่อนที่เราจะงัดเราต้อง เคลียร์หัวไม้ก่อนนะคะ ลูกค้า ต้องเอาหัวไม้ก่อนไม่งั้นแตกหมดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ความหนานะคะ สามเส้นเหนาะๆนะคะ ลูกค้า สวยจริงๆเลยนะคะ หนามากๆ นี่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งจองได้นะคะสำหรับไม้พื้นชุดนี้นะคะ สวยมากนะคะ ยาวหกเมตร ยาวหกเมตร เอ่อ เกือบจะหมดนะคะ แล้วก็มียาวห้าเมตรอยู่สองช่วงนะคะ ลูกค้า มียาวห้าเมตร นอกนั้นสามช่วงนี้นะคะ จะยาวหกเมตรหมดเลยนะคะ นี่เราทำการงัดกันทีละแผ่นละแผ่นนะคะ ลูกค้า เป็นไงคะ สวยๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ นี่ นี่เป็นไงคะ นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ อ่า
เปิดหัวก็เต้ โอ้โห
อย่าให้แตก อย่าให้แตก
มันรีบอะไร
นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะลวดลายนะคะ ลูกค้านะ อ่า
มันสั้น
ลูกค้าท่านฮะเจ้า
สั้น
สั้นกว่า
โอ้สั้นบิดเขาต้องต่อ
เขาอยากจะได้
เขาต้องต่อมันมีหม้อต้องเอานี้ต่อสามตัวเป็นสองตัว
เออ
เรื่อย
เลื่อยเขาไม่ได้เอามาบ่เป็นหยังเดี๋ยวตาแกน่าจะมีเลื่อย
อืม
อันนี้ฮะอันนี้เขาใส่บ่ได้จ้ะลุงหนาน
วิท
ได้แต่มันมันสั้น
สั้น
มันสั้นมันวิดจะก่อค่ะ
มันต้องต่อเขาอะ
ต้องต่อ
ต้องเก่ามัน มุงด้วยมุงเก่าใช่ละ มันจะมุงด้วยตรงไหนมันก็บางแงมอ่ะ
ไอ้ข้างล่างเขายังเหลือก็ไม่บ่มีแล้วเนาะเขาไม่ได้เอามาแล้วเนาะ อันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ไปเลย
ใส่ไปจะสั้นกระจามันเอาแค่ไหนก็ได้จานแต่ก้าแล้วเจ้าสั้นพอดีก็ มันพอดีก็ละ
ล้ำไปหน่อยหนึ่ง
เออล้ำไปน้อยก็เอาละ เอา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 ได้แค่นั้น
นักล่องก็ได้
บ่งามก็จามันไม่ต้องไปสนใจความงามมันเดี๋ยวเอาแค่มันได้ปะ หรือห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาทำให้ตาอีกโอ้โหประเด็น <laughs> ลูกน้องก็นึกว่า เขาให้หมดมันเป็นชั้นสองนะคะ ทีนี้ตาพอขึ้นมาตาบอกว่า ไม่ได้ให้ห้องน้ำ ต้องมาซ่อมให้แกใหม่ ไม่รู้แกจะขึ้น มาใช้ห้องน้ำยังไงก็ไม่รู้ประเด็น <laughs> ตลก อ่ะเรามาดู โอ้โหแผ่นใหญ่ๆมาแล้วนะคะลูกค้านะ หน้าสิบสี่นะคะลูกค้า หน้าสิบสี่เราเริ่มมาแล้วนะคะสวยๆเลยนะคะลูกค้านะ นี่นะคะลวดลายไม้เก่าสวยจริงๆมาแล้วนะคะ หน้าสิบสี่สิบห้าเราเริ่มแล้วนะคะ เอาหัวก่อนเด้อเอาหัวก่อนบอกเอ้ย ตัวไปช่วยข้างโน้นสินะ ออกไหมเนี่ย
เลื่อนมาเข้ามา
โอ้โห แกไปเอาหน้าใหญ่มาใส่ช่องเสาเนาะ โคตรจะเสียดายเลยนะสำหรับนิชานะ คนแก่ๆสมัยก่อนเขาจะเอาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เอาแผ่นใหญ่ๆมาใส่หัวเสาไปเลย เป็นรัดคอไป เสียดายมากๆ หน้าสิบห้านะคะแผ่นเนี้ย อือหือ สวยจริงๆนะคะลูกค้า ดูสินะ เสียดายตรงรัดคอเฉยๆ
มึงก็พลิกไปทางนู้นดิมึงจะมาพลิกใส่อะไรหาเสาวะ
โอ้โห สวยงาม สวยงาม นี่นะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะลูกค้า อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งจองได้นะคะลูกค้านะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ผืนค่ะ อ่ะ เรามาดูกันจัดๆกันเลยนะคะลูกค้า เวลานิชาเข้ากองตรงจะได้ไม่มีปัญหาว่า โอ้โห สวยไม่สวยนะคะ ไม้นะคะ บอกเลยว่าไม้ชุดนี้สวยมากนะคะลูกค้า สวยมากถึงมากที่สุด หนาสามเซนเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ จองกันมาก่อนได้นะคะ อ่า ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เบอร์นิชานะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ